การเดินเนี่ยเหมือนการเดินสามจังหวะ ของการที่เรากำหนดยก ย่างเหยียบ นะการที่เราเนี่ยใช้อิริยาบถเนี่ยในการกำกับใจเป็นการเจริญสติเนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่ทำให้ใจเรามีสตินะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พุทธคุณกำกับไปด้วยได้ไม่ยากนะเพื่อทำให้เราเนี่ยมีเครื่องมืออุปการะในการที่เจริญสติและทำให้พุทธานุสติเนี่ยพรั่งพรูในใจเรานะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมี การระลึกพุทธคุณแล้วก็มีสติระลึกรู้ตัวที่เป็นกุศลได้อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา เราจะเริ่มจากเท้าขวาก่อนอพอยกส้นขึ้นมายกเท้าก็ผู้รู้ พอย่างก็ผู้ตื่นวางก็เบิกบานนะซ้ายผู้รู้ ผู้ตื่นย่าง วางเบิกบานนะ ผู้รู้ ผู้ตื่น เบิกบานนะผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะให้เป็นธรรมชาตินิดนึงผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานอาก้าวสุดท้ายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็ยืนนิ่ง เหมือนเรายืนอยู่หน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดาตอนนี้เราก็ยืนอยู่ เหมือนกับท่านเนี่ยมีความเมตตามายังเราให้เราเนี่ยได้น้อมบุญของท่านนั้นยิ่งใหญ่เนี่ยมาทำให้ใจเราเนี่ยสงบนะแล้วก็มีความสุขอยู่กับพระพุทธคุณของท่าน นะต่อไปเราจะกลับตัวนะพอผู้รู้เปิดเท้าขึ้นบิดไปผู้ตื่นเก้าสิบองศาวางเบิกบาน เท้าซ้ายเนี่ยยกขึ้นผู้รู้ ขยับตามมาผู้ตื่นพอวางลงไปก็เบิกบานนะเท้าขวาเปิดเท้าขึ้นผู้รู้บิดไปผู้ตื่นแล้ววางลงไปก็เบิกบานซ้ายผู้รู้ยกขึ้น ย่างตามผู้ตื่นแล้วก็วางเบิกบานแล้วก็ยืน นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะผู้รู้ก็คือผู้ที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่เนี่ยนะในการที่จะทำให้แทงตลอดสัจจะทั้งหลายได้เนี่ยด้วยพระองค์เองนะผู้ตื่นแล้วเนี่ยตื่นจาก เขาเรียกว่าความหลับไหลความไม่รู้ทั้งหลายเนี่ยได้นะแล้วก็มีความเบิกบานในธรรมเพราะธรรมเนี่ย เป็นธรรมที่มาสู่เขาเรียกว่าความเป็นอิสระสูงสุดออกจากวัฏฏะสงสารได้ให้เราชื่นใจและเราก็สามารถเป็นผู้รู้ตามผู้ตื่นตามแล้วก็เบิกบานตามได้